สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกับเวครับในวิชาพละศึกษานั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับเรายังอยู่ในกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองนะครับ จากครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปคือเปิดกันคือใบความรู้ที่หนึ่งถึงสามใช่ไหมครับ เกี่ยวกับพวกประวัตินะประวัติความเป็นมาของกีฬาบาสเกตบอลนะครับ รวมถึง ขนาดของสนามจำนวนของผู้เล่นอะไรต่างๆนานาใช่ไหมครับ เกี่ยวกับวิธีการเล่นคร่าวๆใช่ไหมครับวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎกติกานะครับในกีฬาบาสเกตบอลก่อนเล่นกีฬาเนี่ยเราต้องรู้เกี่ยวกับกฎกติกากติกาก่อนเนาะก่อนถึงจะมาเล่นได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะเรียนเรียนรู้กฎกติกา ในใบงานที่สี่ถึงหกกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผม อ่า มา ขอขยายหน้าจอตัวเองก่อนนะครับอ่าเขาบอกว่าใบความรู้กีฬาบาสเกตบอลที่สี่อ่าสี่นะครับเขาบอกหนึ่งอะไรครับขอขึ้นหน่อย การป้องกันนะผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะทำทุกวิถีทางที่จะได้มาซึ่งการครอบครองบอลโดยไม่ผิดกติกาไปก็ประกอบไปด้วยหนึ่งการเก็บลูกที่ยิงพลาดกลับมาเล่นสองการขโมยลูกไม่ใช่ขโมยนะขโมยนะการขโมยลูกจากผู้เล่นอีกฝั่งนึงนะครับอ่า การทำผิดกติกาในกีฬาบาสเกตบอลเรามาดูกันหนึ่ง การผิดระเบียบสองการฟาวล์เรามาดูกันสองอย่างนะครับเขาบอกหนึ่งจุดหนึ่งครับมาดูนี่ครับ บุก เวลาในการบุกยี่สิบสี่วิอ่าในบาสเกตบอลครับจะมีเวลาในการบุกด้วยนะครับจะไม่ว่าอึดอัดลีลาส่งไปส่งมาไม่บุกสักทีอยู่แดนตัวเองจะมีเวลาในการบุกทั้งหมดยี่สิบสี่นาทีคืออะไรยังไงไปดูกัน เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครอบครองลูกบอลแล้วฝ่ายนั้นมีเวลาบุกภายในยี่สิบสี่วินาทีและจะต้องยิงลูกบอลให้ลูกห่วงเนี่ยห่างไม่เกินเวลาที่กำหนดนะครับมิฉะนั้นผู้ตัดสินเนี่ยจะตัดสินให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้ครอบครองบอลทันทีนะครับแต่ถ้ามันมีแต่ถ้าด้วยนะแต่ถ้ายิงโดนห่วงแล้วฝ่ายรุกเก็บลูกได้สมมติไปยิงไปโดนห่วงแล้วครบยี่สิบสี่วิแล้วแต่ยิงโดนห่วงแล้วนะครับจะ reset เวลาใหม่ให้อีกสิบสี่วิเพื่อทำการบุกต่อได้นะครับอ่าแต่ถ้ายิงโดนห่วงแล้วฝ่ายรับเนี่ยเก็บลูกบอลได้เวลาก็จะ reset เป็นยี่สิบสี่วิเพื่อเป็นฝ่ายบุกทันทีสมมติว่าเว้นยิงบอลไป ครบแล้วหนูเก็บบอลได้หนูก็ต้องทำการเล่นต่อภายในยี่สิบสี่วิเช่นเดียวกันนะครับอ่า ต่อมาการเบิ้ลบอล เบิ้ลบอลนะการเบิ้ลบอลเนี่ยนักเรียนอ่ะเวกสอบเคยสอนมาพวกป ห้า ป ห้าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเบิ้ลบอลกันประจำเลยชอบจับบอลสองมือแล้วก็วิ่งอ่าอ้าวเบิ้ลบอลเป็นยังไงมาเรียนรู้กัน การเบิ้ลบอลคือการครอบครองบอลของผู้เล่นสามารถเลี้ยงลูกบาสเกตบอลได้อ่าแต่มีแต่นะแต่เมื่อจับบอลสองมือ สมมติเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปเพื่อเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมือนี้เอาผัดมาเลี้ยงมือนี้บ้างสามารถทำได้แต่ถ้าสมมติเพื่อเลี้ยงเลยเลี้ยงไปมือจับบอลสองมือปุ๊บอ่าจับบอลสองมือแล้วไม่สามารถเลี้ยงต่อได้แล้วถ้าเลี้ยงต่อไปถือว่าเป็นการฟาวล์ถือว่าเป็นการเบิ้ลบอลแต่จับบอลสองมือได้แล้วสามารถส่งให้เพื่อนได้หรือว่าชูได้เลยก็ได้ นะครับแต่ไม่สามารถเลี้ยงได้แค่นั้นเองนะลูกนะ อ่า หนึ่งจุดสาม การ walking อ่าเมื่อผู้เล่นเนี่ยก้าวเท้าเกินสองก้าวในขณะที่ไม่ได้เลี้ยงลูกบาสเนี่ย นะครับจะถือว่าเป็นการผิดกติกาเลยนะครับอย่างเช่นยังไงสมมติว่าถือบอลอยู่นี่ก็เดินเหม่อเดินอ่ะเดินเหม่อเดินไปเรื่อยเดินไปถือว่าเป็นการฟาวเลยเพราะว่าอะไรเราถือบอลเดินหรือว่าถือบอลวิ่งก็ถือว่าเป็นการฟาวเช่นเดียวกันเรียกว่าการ walking นั่นเองนะครับอ่า ต่อมาใบความรู้ที่ห้า เหมือนเดิมครับผิดกติกามาดูนี่นะครับ หนึ่งจุดสี่ กติกาสามวิอ่าตะกี้ยี่สิบสี่มาสามอีกแล้วอ่าสามวิสามวิคือยังไงผู้เล่นจะนะครับจะต้องไม่อยู่ในกรอบเวลาที่กำหนดของฝ่ายตรงข้ามนานเกินสามวิต่อเนื่องกันในขณะที่ทีมเราเนี่ยครอบครองบอลอยู่บริเวณนั้น ตรงไหนคือสามวิครูเอ็กตรงนี้เลยครับผมเห็นไหมที่เขาวงกรอบวงไว้สีแดงใต้แป้นบาสนั่นเองสามวิห้ามอยู่ตรงนี้เลยเกินสามวิแต่สามารถเข้าเข้าออกออกได้เข้าไปรอเข้าไปแป๊บหนึ่งหนึ่งวิเออออกมาได้เข้าไปเข้าเข้าออกได้แต่ถ้าไปยืนค้างอยู่ใต้แป้นบาสเนี่ยฟาวทันทีนะลูกนะอ่า ต่อมาอ่ะกติกาแปดวิอีกแล้วไม่คืออะไรแปดวิอ่ะแปดวิคือผู้เล่นเนี่ยครับเมื่อสับเมื่อเป็นผู้เล่นฝ่ายเล่นแล้ว เล่นจากหลังเขตใช่ไหมส่งเพื่อนปุ๊บจะต้องนำบอลขึ้นไปแดนคู่ต่อสู้ภายในเวลาเวลาแปดวินั่นเองอ่ะแปดวิอ่ะแปดวินะครับถ้าไม่นำขึ้นไปภายในแปดวิเนี่ยจะถือว่าเป็นการฟาวล์อีกฝ่ายจะได้เล่นมาเลยนะลูกนะอ่าต่อมา หนึ่งจุดหก อ่า ลูกบอลกลับสู่แดนหลังอ่างงอีกสิกลับสู่แดนหลังไงก็สมมติว่าถ้าสมมติว่าแดนทีมเรานำบอลมาในแดนคู่ต่อสู้แล้วห้ามส่งบอลกลับไปคืนฝั่งหลังนั่นเองหรือว่าห้ามเลี้ยงบอลลงไปแดนตัวเองนั่นเองนะครับจะถือว่าเป็นการฟาวล์ทันทีเลยนะครับบทลงโทษนะครับจะให้ลูกบอลเนี่ยแก่ฝ่ายตรงข้ามส่งเข้าไปเล่นในแดนหน้านะบริเวณกระทำความผิดนั่นเองนะครับสามารถเปลี่ยนฝั่งเล่นได้เลยนะลูกนะต่อมาครับ Goaltending อ่า goaltending คืออะไรครับ goaltending คือ หนึ่งจุดเจ็ด goaltending นะครับคือห้ามผู้เล่นสัมผัสลูกบาสเกตบอลในขณะที่ วิถีของลูกบาสเกตบอลเนี่ยลอยนะครับ ลอยลดระดับต่ำลงมาเข้าห่วงบาสเกตบอลนั่นเองสมมติเวกชูบาสไป ลูกบาสกำลังจะลอยลงมาในห่วงแล้วอีกทีหนึ่งกระโดดเอามือปัดออกถือว่าฟาวทันทีนะครับถือว่าฟาวทันทีเลยนะครับเพราะว่าลูกบาสมันกำลังจะลงห่วงแล้วแต่ถ้าลูกบาสเด้งโดนเด้งโดนห่วงแล้วเด้งออกเนี่ยสามารถรับได้แต่ถ้าลูกบาสกำลังจะลงห่วงแล้วเนี่ยห้ามขึ้นไปปัดนะลูกนะอ่า โดยจะให้คะแนนกับผู้เล่นฝ่ายบุกทันทีนะครับเปรียบเสมือนลูกลงห่วงนั่นเองอ่ะสมมติลูกจะลงห่วงเนี่ยฝ่ายรับไปปัดออกนะ ฟาวทันทีเลือกผู้เล่นฝ่ายรุกเนี่ยจะได้แต้มทันทีเลยนะลูกนะอ่าอย่างเช่นในรูปเห็นไหมเห็นไหมบอลจะเข้าอยู่แล้วเอามือขึ้นในปัดใต้แป้นบาสเลยนะครับผู้เล่นฝ่ายที่รุกก็จะได้คะแนนทันทีเลยนะลูกนะ อ่าต่อมาสุดท้ายแล้ว ต่อครับใบความรู้ที่หกนะครับ หนึ่งจุดแปด อ่า หนึ่งจุดแปด แล้วอ่าครับ บาสเกต นะครับบาสเกตอ่าบาสเกต interference interference นะครับอ่า basket interference นั่นเองอ่าก็คืออะไร basket interference เนี่ยคือห้ามผู้เล่นสัมผัสลูกบาสเกตบอลนะครับหลังจากที่ลูกบาสเนี่ยกระทบห่วงนะครับเป็นการจับหรือการดึงฟาวเลยนะครับในขณะที่ลูกบาสเกตบอลเนี่ยมีโอกาสลงห่วงเป็นแต้มได้ห้ามจับนะครับกรณีนะกรณี กระทำผิดในผู้เล่นฝ่ายที่ป้องกันเนี่ยจะให้คะแนนแก่ผู้เล่นฝ่ายบุกทันทีอ่ากรณีการกระทำผิดในผู้เล่นฝ่ายครอบครองบอลจะให้ลูกแก่ฝ่ายรับที่ป้องกันทันทีอย่างเช่นไหมเนี่ย ลูกบอลมันจะลงบาสอยู่เลยใช่ไหมจะลงแป้นไอเนี่ยกระโดดขึ้นไปโดนห่วงเลยโดนแป้นเลยนะครับโดนแป้นบาสโดนตะข่ายโดนห่วงเลยเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ลูกบาสเนี่ยลงห่วงจะถือว่าเสียแต้มทันทีนะลูกนะอ่า ต่อมา เอาดูตรงนี้ครับอ่าหนึ่งจุดเก้านะหนึ่งจุดเก้า palming อ่า palming palming คือการนำมือไปไว้ใต้ นะครับใต้บอลหรือหงายมือนั่นเองนะครับระหว่างการเลี้ยงลูกอ่าและหงายมืออย่างนี้อ่าบอลเอาบอลไปไว้ ไม้กีบอลเนี่ยต้องเลี้ยงอย่างนี้ใช่ไหมเอาอุ้มมือเนี่ยอุ้มมือคอไว้แต่ถ้ามือไว้ใต้บอลเงี้ยถือว่าเป็นการฟาวล์ทันทีห้ามนะครับอ่าเรื่อง palming นั่นเองต่อมา kicking นะครับ kick ก็คือการเตะนั่นแหละครับเจตนาเตะลูกบาสเกตบอลนะครับถือว่าเป็นฟานฟาวเลยนะครับว่า kick เนี่ยเรียกการเตะอยู่แล้วใช่ไหมห้ามเตะลูกบาสเกตบอลนะครับอ่า ต่อมาสิบเอ็ด มาดูกันนะครับอ่า ห้าวิกติกาห้าวิห้าวินั่นเองนะครับ ห้าวิ ผู้เล่นเนี่ยห้ามยืนถือลูกบอล เนี่ยผู้เล่นเนี่ยห้ามยืนถือลูกบาสเกตบอลนิ่งๆอย่างเช่นเฮ้ยก็ไปยืนถือลูกบาสเกตบอลนิ่งๆเลยถือไว้ หนึ่ง สองสามสี่ห้ายืนถือว่าลูกบอลนิ่งๆเนี่ยถือว่าเป็นการฟาวเลยครับต้องรีบส่งให้เพื่อนนะครับไม่ใช่ไปยืนถือบางทีสู้ไม่เคยส่งบอลเพื่อนเพื่อนจะส่งให้ใครดีนะ จะส่งให้ใครดีนะแบบไม่ไม่เลี้ยงไม่อะไรเลยถือว่าเป็นการฟาวเลยนะครับอ่ากรณีที่ต้องส่งลูกบาสเกตบอลเข้าเล่นจากบริเวณภายนอกสนามจะต้องส่งลูกบาสเกตบอลภายในเวลาห้าวินะห้าวิรวมถึงห้ามถือเกินห้าวิด้วยนะครับอ่า ต่อมาการฟาวหมายถึงการละเมิดกติกาที่เกี่ยวข้องกับการถูก ต้องถูกต้องตัวกับฝ่ายตรงข้ามหรือผิดกติกาหรือ พฤติกรรมที่ไม่ใช่วิสัยของนักบาสเกตบอลอย่างเช่นเนี่ยการทะเลาะเห็นไหมการทำร้ายคู่ต่อสู้การทะเลาะการชกกันการผลักออกนอกสนามนี่ก็คือการฟาวล์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือกฎกติกาบาสเกตบอลคร่าวๆที่เควกนำมาให้นักเรียนดูวันนี้นะครับอ่า วันนี้อ่า ใบงานที่สี่ถึงใบงานที่หกนั่นเองอ่าคราวนี้ ครูจะสั่งงานแล้ว นักเรียนคิดว่าครูจะสั่งสักสามใบงานดีไหมดีไหมอ่ะ หรือว่าเจอใบเดียวหรือว่าจะสองใบดีนักเรียนเลือกมาเดี๋ยวคุณใช้ยานทิพย์ก่อน ยานทิพย์นักเรียนเลือกไหน ปิ๊งออกแล้วครับอ้าววันนี้ครูใจดีลูกครูให้นักเรียนนะครับเลือกทำมาหนึ่งใบงานเท่านั้นใบงานที่สี่หรือใบงานที่ห้าหรือใบงานที่หกเลือกทำมาได้เลยนะครับอ่าเลือกทำมาได้เลยนะลูกนะให้เขียนมาพร้อมกับวาดรูปตกแต่งให้สวยงามหรือใครจะปริ้นรูปมาติดก็ได้ นะครับปริ้นรูปมาติดก็ได้แต่ตัวหนังสือต้องเขียนนะครับพร้อมกับไม่ใช่ปริ้นแต่รูปมาต้องตกแต่งด้วยนะครับแต่คนไหนที่ไม่ปริ้นก็แค่ให้วาดภาพมาเลยครับวาดภาพมาลูกวาดภาพให้สวยงามวาดภาพเนี่ยถ้าวาดภาพสวยเนี่ยจะได้คะแนนมากกว่าปริ้นอีกนะเออถ้าวาดภาพสวยๆลูกนะอ่าวาดภาพมาเลยครับแต่ไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนเขานะนั่นเลยขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันยากวาดภาพพอให้มันรู้ว่าเป็นกีฬาบาสเกตบอลพร้อมตกแต่งให้สวยงามและน่าอ่านถ้าน่าอ่านเนี่ยใครถ้างานสวยงามเนี่ยใครก็น่าอ่านใช่ไหมอ่าก็จะเก็บไว้อ่านด้วยคุยก็น่าดูน่าตรวจให้คะแนนเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขียนมาแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามพร้อมวาดภาพด้วยนะครับเลือกมาแค่หนึ่งใบงานพอนะไม่ต้องวาดมาสี่ห้าหกเลือกมาแค่จะวาดสี่หรือว่าวาดห้าหรือว่าวาดหกก็ได้แล้วเดี๋ยวควิกเนี่ยจะไปทิ้งใบงานสี่ถึงหกเนี่ยไว้ในกลุ่มไลน์ พละศึกษาเหมือนเดิมในป ห้าเหมือนเดิมพวกหนูจะได้มีงานไว้ทำด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยเอาไว้เท่านี้นะลูกนะ อ่าเป็นยังไงเกี่ยวกับ กฎกติกาบาสเกตบอลคร่าวๆอ่ามีหลายอย่างเลยใช่ไหมทั้ง walking ทั้งเบิ้ลบอลอะไรอย่างนี้ทั้งเวลายี่สิบสี่วิสามวิแปดวิอะไรต่างๆนานานะครับอย่าลืมทำงานมาด้วยนะครับเพื่อจะทิ้งใบงานไว้ให้ในกลุ่มนะลูกนะทั้งสี่ใบสามใบเลยสี่ห้าหกแต่ให้เลือกทำมาแค่หนึ่งใบงานเท่านั้นนะครับอ่าใครไม่ดูคลิปเนี่ยเราไปทำมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาถามอีกนะเว้ยทำกี่ใบงานมาเลยครับดูคลิปก่อนด้วยนะลูกนะแล้วก็ทำงานมาด้วยนะลูกนะหนึ่งใบงานพอเลือกมาพร้อมตกแต่งให้สวยงามนะครับสำหรับวันนี้นะคุยต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครั้งหน้าครับเด็กๆ